สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พอดีพอดีผมอ่ะ
ครับผม
จะไปหาพ่อกับแม่จะซื้อของให้พ่อกับแม่พอดีผมไม่รู้ว่าพ่อแม่ผมอ่ะต้องการอะไรของใช้อะไรพอดีผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมอยากให้พี่อ่ะพาผมเลือกของใช้ให้พ่อกับแม่ผมหน่อย
ครับผมได้ครับ
ได้ปะเดี๋ยวไปทั้งสองคนเลยก็ได้ครับว่างป่ะว่างป่ะครับ
ว่างค่ะ
เป็นไงช่วงนี้ขายดีป่ะ
เงียบ ยังของเหลือเยอะแยะเลย
ใช่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวผมรบกวนนะพี่เนาะผมอยากจะได้แบบซื้อของใช้ไปให้ให้พ่อกับแม่ผมผมอยากจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรมั่งบางทีผมต้องมาถามอันนี้ไงบางทีผมไม่รู้ไง ไปเดี๋ยวเราเราไปกันเลยก็ได้ปะเสียเวลาขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากรบกวนหน่อยรบกวนหน่อยรบกวนหน่อยโหดูเงียบจริงนะเด้อของยังเหลือเยอะอยู่นะ หยิบเอาเลยพี่
ไข่อะไรพวกเนี้ย
สองชุดอะพ่อกับแม่ใครจะเลือกแม่หรือเลือกพ่อ
อันนี้เอาแม่
อันนี้แม่อันนี้พ่อพ่อแล้วกันอ่าโอเคโอเคมาหยิบเอาเลยพี่หยิบเอาเลยครับ
พ่อ น้ำมันบัก
น้ำมันอุ้ยแต่ปกติหลายเดือนอยู่นะผมนานๆผมจะเจอแกหลายเดือนอยู่นะจริงๆเดือนละขวดเอาไปสักสามขวดป่ะ
ได้ค่ะ
เนาะของผมก็อยู่หลายคนนะปกติพี่อยู่หลายหลายคนป่ะ
หลายคนครับ
ที่บ้านอยู่หลายคนเหรอ
จ้ะ
อ๋อไปอย่างละสามก็เลยเนาะปกติที่บ้านพี่อยู่กันกี่คนอะ ที่บ้านสี่คนนะแล้วมีอะไรอีกครับมา
ผงนัวด้วย
วีอันนี้ต้องใช้นะ
ใช่ค่ะนี่ขาดไม่ได้
ใช่เหรอ
ของใช้ในครัวเรือน
เฮ้ยนี่นี่ต้องถามนะต้องถามพวกอันนี้นะว่ามัน
ด้วยค่ะรสดีผงอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ขาดไม่ได้ค่ะ
อ่ารสดี อ่าครับผม
น้ำตาลน้ำตาลด้วยค่ะ
อันนี้มันต้องคนละชุดเนาะ
จ้ะ
เพราะถ้าพอดี
อันนี้น้ำตาลด้วยค่ะน้ำตาลก็ขาดไม่ได้
อ๋อน้ำตาลมามา ผมผมมันมันหลายคนไง
ผมเอาสักสองอันก็ได้ค่ะน้ำตาล
สองอันเนาะสองอันเนาะกระดาษเช็ดชู่
ค่ะ
กระดาษเช็ดชู่กระดาษเช็ดชู่ยังไง แบบใช้นานๆอ่ะไม่ใช่ปกติอ่ะพี่ชอบแบบไหนนี่หว่าเอาเอา feel พี่อ่ะเอา feel พี่แล้วก็มันมันก็เหมือนกันอ่ะผมก็ไม่รู้ไงบางทีคนเราก็ใช้เหมือนกัน
เรื่องใหญ่ไหม จู้ค่ะ ก็หลายเดือนไงหลายเดือนนะ
เออนี่ไงนี่ไงยี่สิบสี่ม้วนเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอ่าไปเลยเนี่ย มาม่า
มาม่า
นี่มาม่า
เผื่อไม่มีอะไรกินก็กินมาม่าค่ะมาม่า
แต่ของผมมันพ่อแม่ผมมันอยู่กับหลายคนปกติที่ที่ที่บ้านพี่มีอยู่หลายคนปะ
สี่
โอ้ยสี่คนก็อย่างน้อย
ห้าคนได้
อย่างน้อยก็ต้องสามห่อปะ
สองห่อก็พอ
สองห่อ อ่ะสามห่อชุดละสามห่อลูกค้ามาแล้ว
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ลูกค้ารอก่อนนะมันก็เหมือนที่พี่เลือกถ้าพี่เลือกยังไงคือพ่อกับแม่ผมก็ใช้อย่างนั้นอ่ะเหมือนกัน
แป๊บ โอโม่
อ๋อปกติพี่ก็ใช้อย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ยค่ะ
มันใช้ดีใช่ปะเอาไปดิ
บัวใช้อย่างนี้ค่ะ
นี่ไง
แล้วก็ อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นอ่าธรรมชาติไงฮะ เนี่ย แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อไปจัดไปอันนี้แฟบเหรอ
อันนี้น้ำยาซักเสื้อ ซักผ้า
อ๋อน้ำยาซักเสื้อ
อันนี้ซักผ้า อันนี้ปรับผ้านุ่มค่ะ
อ๋อปะมันไปอย่างมันเนี่ย
อันนี้เอาแฟบดีกว่า
แล้วอะไรอีกนะพี่ของใช้ก็พวกสบู่ยาสีฟันปะ
ใช่ค่ะเอายาสีฟัน
สบู่ยาสีฟันอยู่ตรงไหนนี่ปะส่วนมากก็เน้นๆเขาจะใช้อะไรพี่
แบบเนี้ยค่ะ มันจะนิ่มคน
อ๋อ
อายุ ซื้ออย่างนี้ให้ไหม
ได้หมดครับ
ได้เอออันนี้นี่นี่นี่
อยู่กับหลายครัวเรือนไง
อันเนี้ยมันสูงอายุผู้คือคือมันมันนุ่มขนแปรงมันบางๆเบาๆ คนแก่คนไม่แก่มันก็คือจะค่อยๆหน่อยได้
อ๋อ อ๋อของพวกนี้ต้องบอกก่อนนะว่าซื้อไปเนี่ยก็อยู่เดือนสองเดือนน่ะเนาะ
อันนี้ก็ใช้ได้หกเดือน
อ่าหยิบไปเลยครับหยิบไปเลยหยิบไปเลยผมก็ไม่รู้บางทีผมก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาต้องการอะไรบ้างไง
ค่ะ
ก็เลยให้พี่มาช่วยเลือกไง
เดชมพูอ่ะ
แชมพูนี้ปะแชมพูกับอ่าสบู่ใช่ไหมปกติพี่ใช้อันไหนอะ
ไอ้แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
โจ๊กค่ะ
จริงๆอะผู้ใหญ่เขาใช้เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เนาะ
ได้หมดค่ะ
หยิบมาเลยพี่หยิบไปเลยครับ คลิปนี้พ่อแม่ผมเห็นดีใจแน่นอนเลยเนี่ยเพราะพวกพี่เลือกให้ไงมันจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไงของถูกใจใช่ปะ
ใจผู้ใหญ่
นี่เป็นไงเขาบอกว่าเป็นของถูกใจของผู้ใหญ่นะจริงๆถ้าผมมาเลือกเองผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรไงผมเลยให้พวกพี่มาเลือกไงจะได้รู้ว่าเอ้ยเขาต้องการอะไรขนาดเมื่อกี้ลูกค้ามานะครับแต่ไม่ใช่ลูกค้าประจำนะลูกค้าขาจรช่วงนี้ก็เศรษฐกิจนะแย่ๆนะ
ค่ะขายของก็ลำบากอะค่ะ
ใช่ครับพี่ว่าไอ้พ่อกับแม่ผมเห็นอันเนี้ยเอาไปให้ดีใจมากเลยปะ
ใจเลยครับ ดีใจมากเลยครับ
ผมว่าน่าจะดีใจนะครับ จริงจริงพ่อกับแม่ผมเสียไปแล้วแหละครับน้องๆพ่อกับแม่ผมเสียไปตั้งแต่เด็กแล้วน้ำตาไหลน้ำตาไหล พี่ว่าพวกหม้อหุงข้าวพวกไอเนี้ยมันจำเป็นปะ
มันก็จำเป็นนะคะ
ใช่ปะอ่ะแล้วปกติอยู่ที่บ้านนี่ก็คือก็ใช้ปะก็ใช้อยู่
ใช่ค่ะ
พี่ว่าเลือกอันไหนอย่างแบบดีๆปะไปให้พ่อแม่ผมคนละอันอย่างเงี้ยแบบไว้เน้นใช้งานอย่างเงี้ยกระทะก็ได้ปะหม้อหุงข้าว
เออกระทะก็ได้
อันนี้เหมือนจะใหญ่กว่านะ
หม้อหุงข้าวไหม
ใช่ปะมันต้องใช้เนาะคนละหม้อเนาะ
อันนี้อันนี้ใหญ่กว่าเหรอข้าวมันต้องใช้
อันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะใหญ่กว่าหรือเปล่านี่มันเป็นหม้อหม้อหุงข้าวเหมือนกัน
อันเล็กใช่ไหม
อันนี้ใหญ่กว่าปะ
อันนี้อันนี้เหมือนอันนี้ใหญ่กว่ามั้ง
ไม่งั้นก็อันนี้สองอันเลย
ยายสูตรได้ไหมลูก
ใช่ปะก็เนี่ยอันนั้นสองอัน
ไม่ยายสูตรได้ไหมลูก อ๋ออันนี้ได้สามสี่คน
ก็อันนี้เลย
ห้าคนได้
อ่าสามสี่คนนะครับตรงตรงสเปคเลยครับสามสี่คนอ่าไปนี่
ฮะ
อ๋อแฟบเหรอพ่อกับแม่ต้องการแฟบอีกปะ
แป๊บอันนั้นมันเป็นน้ำยา
ได้ได้ได้หยิบมาเลยครับยิงแล้วเดี๋ยวรอแฟบ
เก็บไข่ ไข่ยิงยัง
ใครยิงแล้วรอแฟบก่อนนะครับนี่ต้องขาดไม่ได้นะใช่ป่ะต้องใช้เนาะโอ้โหผมบอกเลยพ่อแม่ผมเห็นคลิปนี้นี่โอ้โหเรียบร้อยเลยสแกนแล้วอันนี้แยกอันไหนอันเป็นของไหนอันไหนครับพ่อแม่ผมอ่ะ
ทานไม่ได้ อันนู้นของแม่อันนี้ของพ่อ
อ้าวโอเคอย่าไปหลงนะอย่าไปหลงกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของแม่ต้องเอานี่ไปอันหนึ่งนะคะ
นี่งานรายละเอียดดี
ของพ่อนะคะนี่ของพ่อ
ใช่อันนี้ของพ่ออันนี้ของแม่เห็นขึ้นรถเฮ้ยเดี๋ยวผมอันนี้
อันนี้ด้วยครับนี่ไป
อ่ะทีละคน เอาลงไงเนี่ยรถลงไม่ได้ใช่ปะ
เดี๋ยวไข่แตก
เดี๋ยวยกได้มั้ง
ยก
ยกลง
น้องไม้น้องไม้ช่วยหน่อย
ครับ เอานะ
ต้องหามได้ไหม
ได้ เอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาใส่นะอ้าว เฮ้ยสุดยอดพนักงานน่ารักมากเลยครับขอบคุณมากครับอันไหนอันไหนไหนไหนของพ่อผมอ่ะ
อันนี้ของพ่อ
อันนี้ของแม่ค่ะ
อันนี้ของแม่อันนี้ของพ่อผม
นี่ของพ่อ
ข้าวด้วยค่ะ
อันอันอันนี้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 ของใครนะ
อันนี้ของแม่ค่ะ
อันนี้ของแม่ค่ะ
อันนี้ของแม่อันนี้ของพ่อผมนะอ่ะเอาเป็นว่านะครับพอดีผมต้องบอกก่อนว่าพ่อกับแม่ผมมาเสียตั้งแต่แต่เด็กแล้ว ของที่ผมซื้อเนี่ยอันนี้ผมให้พี่เลยทั้งสองคนเดี๋ยวผมเอาไปส่งบ้านบ้านพี่อยู่ไหน
นี่ค่ะ
ไปเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวผมไปส่งบ้าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้รวยรวยรวยแล้วก็รวยอีกนะค
ยอดไลค์ยอดวิวขอให้เยอะเยอะเย
ครับผม
ะ
อะเยอะเยอะเยอะขอบคุณมากเจริญเจริญ
สุดยอด <coughs> เดี๋ยวนี้ผมเอาไปส่งก็ได้ทั้งสองบ้านเลยบ้านอยู่ไหนพี่ไกลปะ
บ้านอยู่ชิงทับหนึ่งไม่ไม่ไกลค่ะ
พี่เขาบอกว่าปกติไม่ค่อยได้ซื้อหรอกเดี๋ยวช่วยกันยกกันอย่ามันหนักนะหนึ่งสองสาม งงเลยป่ะพอบอกก็ซื้อให้ตอนแรก
งงค่ะเลยค่ะ
ใช่ป่ะใช่พี่โทษนะครับ
เกิดมาเพิ่งเคยได้เจอ
อันนี้ของใช้ที่พ่อผมต้องการเลยป่ะ
มีประโยชน์ค่ะ
ต้องการเลยมีประโยชน์นะโอเคนะอย่างนี้ก็ขึ้นรถไปคืนรถตัดเขาอีกรอบนึงวันหนึ่งกว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับจริงๆก็ทำเลยบ่อยๆอ่ะ คลิปพวกนี้ไม่มีใครอยากดูหรอกนะไปละเดี๋ยวก็ลาละโอเคก็แค่นี้แหละครับเหนื่อยเดี๋ยวจะไปทำที่ไหนก็คอมเมนต์มาต่อนะครับแค่นี้แหละ let's go โอเคนะครับตอนนี้ก็มาส่งละ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เหมือนกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ มีคนใจบุญมาแบบโหซื้อของให้ลูกเยอะเลยค่ะ ถ้าลำพังแม่ค้า
ซื้อของซื้อของให้พ่อให้แม่ไง
ของให้พ่อให้แม่เยอะเลยค่ะ ของใช้ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับผม
ถ้าลำพังฮะให้ ให้ได้ซื้อเองนั้นนิดเดียวเพราะว่างบมันมีน้อยค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากๆเหมือนกันค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะพี่ขายของดีๆนะครับสู้ๆนะครับเหมือนถูกหวยเลยครับพี่
ค่ะ ของใช้ มีของใช้ไปเป็นอาทิตย์เลยค่ะ ค่ะมันถูกหวยเลยค่ะ วันนี้หวยเลยค่ะ
เลือกของตรงสเปคเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตรงสเปคที่ต้องการเลยนะครับ
ให้พ่อให้แม่
ให้พ่อให้แม่นะครับแต่พ่อแม่ผมเสียตั้งแต่เด็กจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะครับน้องๆอันนี้พ่อแม่ผมเสียตั้งแต่เด็ก
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้น้องอะโชคดีทำอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองตลอดตลอดให้ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ยอดไลค์พุ่งทะลุไปเลยนะ
รวยแล้วก็รวยอีกนะคะ
ก็มีคลิปดีมั่งไม่ดีมั่งสลับกันไปเนาะ
ครับผม
ก็ตามนั้นขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับผม